ฟ้ามืดครึ้มเฉยเลยอะพี่พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ
ใช่
ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่ของเรานะคะ ช่อง แอล แอนด์ เอ นะคะ
ใช่
พวกเราสองคนนะคะได้เดินทางมาในป่าแห่งหนึ่ง กับกลุ่มของนายพรานเมื่อคลิปล่าสุดนะเราก็ได้พลัดหลงไปครั้งหนึ่งเนาะตามเขาไม่ทัน
อืม
พอเขากลับมาก็มาเจอพวกเรานั่งหอบเหนื่อยกันอยู่
อืม
แล้วพวกเขาก็ไปกันต่อที่ วัดร้าง
วัดล้าง
ซึ่งพี่พี เอฟ ซี เคยไปกันแล้วล่ะ วัดที่มีแต่ความน่ากลัวน่ากลัว วัดที่เป็นวัดร้างที่มีบ้านหลายๆหลังอะนะพี่
เขาเรียกกุฏิกุฏิล้าง
เขาเรียกว่าเป็น วัดของวัดพุทธของวัดธรรมกายเนาะที่ว่าไม่ได้ไปต่อไม่ได้สร้างต่อนั่นเองนะคะ
กุฏ อ่า
ทุกคนต้องยุติการสร้างแล้วก็มีสิ่งชั่วร้ายเข้าไปอยู่มากมาย
อืม
พวกเราไม่ได้ไป เพราะว่า พวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหาเห็ดกันอยู่แล้วแหละ เราแค่ไปเดินเอาประสบการณ์ ไปเดินกับพี่ๆเขาไปเดินกับ นายพรานที่มี
ทำคลิปแบบแปลกๆใหม่ๆบ้าง
แปลกๆใหม่ๆ
เดินป่ากับผู้คนมากมาย
ไป กับคุณลุงนายพรานคนนั้นที่มีความรู้ความสามารถนะคะ
อ่า
ทุกคน
ใช่
เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนี่แหละ โอเค แล้วก็พวกเราไม่ได้ไปต่อพวกเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวพวกเรานั่งพักแล้วก็จะตั้งแคมป์กัน แต่ว่าตอนนี้ยังหาจุดตั้งแคมป์กันไม่ได้เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะคะ ทุกคนไปดูว่า จุดไหนเหมาะสมเนาะ
อืม เอาแบบติดน้ำนะเพราะตอนช่วงนี้มีน้ำแต่ไม่เยอะแต่ก็ยังดี
แล้วก็เห็นพี่แฝดบอกว่าเดี๋ยวจะพาแวะไปหา แม่แม่หมอเหรอ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าไปจะเจอหรือเปล่า แต่ก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาวันนี้ตั้งใจจะมาวันหลังใช่ไหมแต่ว่าพี่แฝดว่าไหนๆไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยว
อืม มันเป็นป่าเดียวกันไง เป็นป่าห้วยทวารอาถรรพ์
จะลองแวะดูกันละกัน
ใช่
โอเคก็ทุกคน ก็เดี๋ยวพวกเรากินข้าวเสร็จพวกเราจะเดินทางไปหาแม่หมอกันต่อก็ฝากพี่ เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเป็น
ไปตั้งเตาต้มมาม่ากัน
เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปนะคะ ทุกๆคลิปของเรามีความหมายนะคะ เพราะว่ามันคือรายได้ที่พวกเรา รายได้ที่พวกเราสร้างมาด้วยกันนะคะช่องนี้นะคะ
อืม
เป็นช่องคู่นะคะ เป็นรายได้รวมเอาไว้สร้างเนื้อสร้างตัว
อืม แล้วก็ข่าวดีตอนนี้ขอบคุณแม่เบนที่ติดต่อมา
<laughs> ข่าวดีตอนนี้แม่เบนแม่เบนนะคะคือสั่งสั่ง
<laughs> ตามหาตัว เขาดูคลิปเราหรือเปล่าเขาดูคลิปเราเขาเห็นแล้วว่าเราแจ้งมาในคลิปเขาก็รีบ
น่าจะใช่ สั่งกล้วยม้วนหนูไว้แล้วทีเนี้ย
อ่ารีบทักมาเลย
ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนเนี่ยแหละชื่อในบ้านเขียวอะแล้วหนูก็เลยหาชื่อแม่เบนไม่เจอสักทีเนาะที่ไหนได้เป็นชื่อเป็นภาษาอื่นหนูก็เลยหาไม่เจอ
อ่าในบ้านเขียวอ่ะ อืม อืม ไป
โอเค เดี๋ยวพวกเรา ออกเดินทางไปตั้งแคมป์กันดีกว่าไปหาจุดที่เหมาะสมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยที่สำคัญไม่กดข้ามโฆษณา
นี่อากาศดีอากาศดีไป
support พวกเรา
โอเคทุกคน ผมเลือกเป็นจุดนี้นะจุดที่ อ่ามีน้ำแล้วก็มีพื้นที่ในการ ทำประกอบอาหารได้นะครับพี่ๆนี่อากาศดีมากลมเย็นมากในป่า ตอนนี้ทุกคนครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ ถึงแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปลายฝนต้นหนาวแล้วโอ้โหแบบตอนเช้าอากาศเย็นมากแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยโอ้นอนสบายมากนะช่วงหน้าหนาวนะทุกคนผมแบบ happy มากแต่ไม่อยากอาบน้ำขี้เกียจอาบน้ำหนาวนะ นี่ ออมเดินได้ไหม ผู้หญิงที่แข็งแกร่งคือน้องอ๋อมนั่นเอง แค่ว่า Wonder Wonder Woman อ่า
เราเข้าป่าเราต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกเพราะว่าต้อง อ่าเข้มแข็งเข้าไว้นะพี่พี่
อืม
เราจะไปพูดกับสิ่งชั่วร้ายเสียงนิ่มนวลไม่ได้นะ
อ่า
ไม่ปลอดภัย
สตรองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อืม
ต่อให้ใจเรามันกลัวแค่ไหนอ่ะแต่เราต้องทำพฤติกรรมที่มันเข้มแข็งเข้าไว้
อ่ะออมตรงนี้แหละพี่คิดว่าตรงนี้เหมาะ จะ
ระวังนะ
จะเลือกฝั่งไหนซ้ายหรือขวา ระหว่างตรงโน้นกับตรงนี้ ตรงนู้นไหมตรงนั้นที่ว่ายังมีเตาเก่าเลย
โล่งๆดีกว่าเออตรงนี้มันดูรกไปหน่อย
เฮ้ยออม มีรอยตั้งแคมป์ตรงนี้นะพอดีเลยหม้อเรา
อืมมีเตาสามเตาด้วย
อ่า
มีเตาสามเส้าเราสามคน
ใช่ รักความเก่าแล้วข้ามคน
โอเคทุกคนเราได้ที่ตั้งแคมป์แล้วติดกับริมน้ำนะคะ
สวยนะแล้วก็มีน้ำด้วยนะ
สวยงามมาก
สามารถล้างขาล้างช้อนได้แต่ไม่สามารถดื่มได้
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้เนาะพี่เด็ก
แต่ออมรู้ไหมว่าน้ำที่นี่ขาวแปลก
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นธาตุ
ๆอืม
อ่าธาตุเขาเรียกว่าธาตุอะไรสักอย่าง
อืม ธาตุน้ำเงี้ยธาตุ
เขาเรียกว่าธาตุอะไรสักอย่างนะพี่พี่เป็นเป็นแร่ธาตุแร่
อืม
ธาตุเหล็กหรือเปล่าเรื่อง
อืมความรู้แน่นเป๊กนะเนี่ยคนเนี้ย
อืม
มาทุกคนตั้งแคมป์ดีกว่าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเย็นเสียเวลาเฮ้ย กางเกง
ตกใจหมดเลย
พี่ก็ตกใจ
ไปเดี๋ยวพี่เล็กตั้งกล้องให้ผมหน่อย
โอเคได้เลยไป มา เดี๋ยว ทำหน้าตาแปลกๆเจอหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นอมยันทิพย์ ตั้งเตากันก่อนทุกคน นะก่อนจะทำอย่างอื่น มีเตาเก่าตั้งแคมป์เก่าของแฟนนี่นะ
พอดีเลยนะ
หมอเจาะ เอาไปหาไม้แห้งที่ไหนที่ไม้แห้งที่ใส่ไปแล้ว แห้งๆนะยาสดๆนะ
มีแต่ใจที่หัวแห้งจะเอาไหม
อืม
หือ
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบคนหัวแห้ง
ไม่มีคนหัวแห้ง อืม
ระวังนะลองพวกจงพวกแตนนะ ไม่มีใครใส่ที่ไหนใส่ที่มันไม่ง่ายดิ โชคดีมากพี่ที่ฝนหมดแล้วนะไม่งั้นผมกับน้องอันนะไม่รอดฝนแน่
ก็ไม่แน่นะมันยังปลายฝนอยู่นะพี่พี่
แต่ตกช่วงเย็นนะ
โอ้ยแดดลงแล้ว
ครับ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  โอเค มาเดี๋ยวรอไฟ ได้สักนิดแล้วก็จะตั้งหม้อกันนะน้ำพร้อมนะ เมื่อกี้แดดนะไปมามืดครึ้มแล้ว ธรรมชาติป่าเนี่ยมันเดาไม่ถูกนะว่าจะเป็นอะไรบ้างจะเกิดอะไรบ้างนะ เอาล้างมือนะพี่ดาพี่เอามือนะ
นั่งลงนี้ก็ได้นะ
ไม่ไม่นั่งตรงข้าม เอาแล้ว อืม มาทุกคน ตั้งเตากันดีกว่าพี่ๆนะเพราะว่าไฟเราเริ่มได้ที่แล้ว ฮะอันนี้ให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงนะ
เอา
แม่บ้านแม่เรือนนะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินนะเอาแค่พอสอง สองกระป๋องนะ
ไม่มีปัญหา พอไหมอ่ะ
อีกหน่อยก็ได้มั้งอ๋อ วางไปปึ๊บเออ ครับไปเลย อ่ะ
ควันนะมันชอบตามอ๋อมนะ
เพราะว่า
เป็นคนที่ร่างกายโอ๊ยอ่าอุณหภูมิร่างกายมัน มันอุ่น
อ๋อ
ควันมันก็จะตามไงเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะตามมามันจะตามเฉพาะคนที่มี
อืม แสดงว่าพี่ไม่อุ่นอ่ะดิ
ที่ไม่อบอุ่นหรือเปล่า
เฮ้ยคำนี้แรงนะ
ที่ไม่อุ่น นี่แมลงแมลง แมลง
อืมเดี๋ยวมันก็เราก็ตักออกก็ได้เอาช้อนตักออก อืม
รู้สึกว่าเหมือนเล็กเดี๋ยวมาใกล้เตาหม้อละ
ทุกคนครับน้องอ๋อมบอกว่ารู้สึกว่านี่เสียงคนตัดไม้ดังมาจากไหนอ๋อม
ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นแล้วฝั่งนั้นเราเราแยก
อืมอืม
แยกเสียงไม่หรอ
ทำไม ก้อนเมฆสีดำมัน
ฝนจะตกเหรอ
มาในจุดที่เราอยู่อะ
ตรงนี้ยังแดดลงอยู่เลย
เออ ใช่ เมื่อกี้แดดลงดีๆนะไปมาแม่งมืด
เล็กมันจะคว่ำไหม
ที่วางครับ
ฝั่งเนี้ย โอเค กินขนมกันก่อนไหม
นี่เจ็บมากๆเราเลย
ขนมในวัยเด็กนะคะทุกคน อ่ะ อุ๊ยขอโทษ
ลืมลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดเข้าป่า
ทุกคนหนูชอบลืมตลอดเลยหนูต้องขออภัยแม่ๆด้วยแบบมันเป็นความรู้สึกที่ลืม <laughs> เป็นคนขี้ลืมมาก หนูขอโทษด้วยนะคะ ว่าไม่ค่อยได้กินอะไรในป่าพี่ๆก็เลยจะชอบลืม
ตอนแรกก็คุยกันแล้วดีๆว่าอากาศดีมากแจ่มใส ไปมา ฟ้ามืดครึ้มเฉยเลยอะพี่พี่ น้ำร้อนแล้วอ่ะ กิน หน่อย เดินไปดูเห็ดมา ไม่เจอเห็ดเลยนะถ้ามีเห็ดจะใส่ในมาม่าเราพี่พี่น้องออมเนาะ อ่ะเอียงอ่ะ ลองแล้วจ้ามาทุกคน มาเติมไฟกันดีกว่า ไปไหนจ๊ะ สปอนเซอร์เขาได้นะ มาม่ากระป๋อง อืม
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 ทำไมเปิดยากจัง มันเหนียว ได้แล้ว โอ้ยปากเห็น
โอ้ยควัน
เห็นไหมบอกแล้วว่าควันมันชอบตาม
อ่ะพร้อมพร้อมยัง ยากก่อนนะ
ดูเสร็จดีๆดูเสร็จ
อืม ยังไงเดี๋ยวก่อน เราไม่มีตากล้องไม่มีมือกล้องเราก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> มาทุกคน ผมจะจับยกเทแล้วนะ โอ้ร้อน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 
เปลือกมาม่า
อะไร
เอาเปลือกนี้จับไงจะได้ไม่ร้อน
มันเปลือกกับตัวพองเลยละลาย พลาสติก อ่า พร้อมยัง
อือฮึ มาดูมาลุ้นว่าน้ำเราจะพอหรือเปล่า ออกไม่เจ้าเยอะนะออกมากินนิดเดียว
อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆอ่า เป็นไง
น่ากินไหม
อ่านั่งกินมาม่าท่ามกลางธรรมชาติติดริมห้วยแบบนี้ทุกคนนะใช้ชีวิตง่ายๆบางคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำอาหารประกอบอาหารในป่าเลยมันใช้เวลานานแล้วก็การที่ทำอาหารกินในป่าเนี่ย มัน
เราต้องมาค้างแรมพี่พี่
อ่ามันใช้เวลาแล้วก็มันเปลืองเวลามากซึ่งเราเอาง่ายๆแล้วก็ทำคลิปให้ดูแบบว่า น่าดู
หรือมีพี่ เอฟ ซี อยากให้เราทำก็บอกได้นะเดี๋ยว
เออ
เอางี้ไปกางเต็นท์นอนในป่าดีไหม
อ่า
พกเต็นท์ไปดีไหม
อ่าเราซื้อเต็นท์มาแล้ว
เราซื้อเต็นท์มาแล้วพี่ๆเพราะว่าเราเตรียมตัว ที่จะ ทำคลิป นอนในป่าแล้วแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรากลัวยุง
แล้วช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะ
ด้วย ใช่ก็เลยเตรียมเต็นท์มาเลย
อ่า อ่าน้องอ๋อมตั้งกล้องแล้วก็นั่งรอมาม่ากินกัน
โอเค
ร้อนนะ ชิวไหม ผมไม่รู้ว่า
หิวมาก
ความที่เรา เข้าป่าแล้วมาทำอะไรแบบเนี้ยมันจะน่าดูหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคน คงจะ
ชอบ
ชอบแล้วก็
มีเอฟ
อยาก
ซี ที่อยากดูอีกเยอะ
แล้วก็อยากอยากจะทำอะไรแบบนี้เหมือนเราแต่ว่าไม่มีโอกาส ซึ่งจะทำนี้ได้ต้องอยู่ในป่าที่ติดป่า ในเมืองคงหาป่ายากหน่อยนะพี่
เห็นไหมควันมันตามอ๋อม
ตามฉันมาตามฉันมา เสียงน้ำทุกคนนะดังแล้วก็อยู่กองไฟที่มีควันแบบยุงไม่มีเนาะ ยุงแบบอันนี้มาก เสียไปนะอุ่นๆอ่า ฝนไม่น่าตกหรอกแค่ฟ้าครึ้มๆเฉยๆ
ระวังว่ามันจะไหม้มัน
แต่ว่าทิ้งหนาวนะ
กินได้แล้วสุกแล้ว
ถูกป่ะ
ใช่
หิวหรือเปล่า
<laughs> อืม อร่อยมาก
ดีทั้งออกเราไม่ตามพวกนายพรานไปต่อ
ถ้าเราตามไปเราไม่ได้กินข้าวแน่อีกรอตอนเย็นเลย
อืม ทุกคนเป็นไวมาก
เพราะว่าพวกเขากินข้าวกันมาแล้ว อุ๊ย ดูไหมเจ้าที่อีกแล้ว เป็นไรไหมอะคะพี่ๆถ้าสมมติว่าเราให้ทีหลัง
เวลากินแล้วห้ามให้ของพี่ยังไม่กินพี่ให้แล้ว
อืม ทุกคนหนูขอกราบอภัยพี่ที หนูลืมจริงๆ หิวด้วยประเด็น <laughs> ลืมแบบลืมแบบสนิทเลยทุกคน
อืมมาที่ให้แล้ว
ปกติไม่ค่อยไปได้มันได้มากินอะไรในป่า ก็เลยที่ลืม
ว้าว ดูดิ จุดที่แม่หมออยู่อยู่ด้านล่างนี้พี่ นะเป็นต้นน้ำเดียวกัน นะ
ถ้าฝนไม่ตกก็ไปต่อเนาะ
อืม ต้องเดินไปดูก่อนแม่หมออยู่หรือเปล่า ถ้าแม่หมอไม่อยู่เราไม่ถ่าย ถ้าเจอแม่หมอเราจะอัปเดตคลิปทันทีถ้าไม่เจอผมก็ไม่ถ่ายเพราะมันไม่มีอะไรถูกปะ
เดี๋ยวเสียเวลาพี่ เอฟ ซี ชมคลิป
ถูกไหม
ชิมนะคะทุกคน ซื้อมารสชาติไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่นะมันเป็นแซ่บนะมันโคตรไม่หอมนี่เป็นต้มยำ
พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจที่จะสั่งซื้อ อ่ากล้วยม้วนนะคะพี่ๆทักมาได้เลยนะคะรับออเดอร์ตลอดเลยนะคะแต่ตอนนี้เผือกหมดนะคะเผือกน่าจะมาเกือบ สิ้นเดือนเนาะพี่เล็ก สิ้นเดือนเลยก็ว่าได้
อืม
ตอนนี้เผือกหมดนะคะ
อืม
อ่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นกล้วยม้วน ห้าแถมหนึ่ง ส่งฟรีนะคะพี่พี่ ห้าแถมหนึ่ง หกถุงในราคาสองร้อยห้าสิบบาท
อืม มีแค่ถึงวันจันทร์นะ
เอ่อแล้วก็ พวกเราได้ทำการแถมไปให้พี่พี เอฟ ซี ที่สั่งเกิน สี่ถึงห้า ครั้งนะคะไปด้วย
น่าจะไม่บอกนะ
ฮะ
น่าจะไม่บอกอะ
สุ่มสุ่ม
ใส่ไปแล้ว นะว่ากี่ถุง ไม่บอกเลยพี่ใส่ไปแบบไม่บอกเลยแต่เอาได้เฉลยเฉยเลย
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี คิดว่าเราใส่ไปเกินไงเราบอกว่าเราแถม
นั่นแหละให้คิดว่า ให้ทักมาถามแล้วเอ้ยทำไมใส่มาพี่อย่างนี้อย่างนี้อ๋อ ก็ เราตั้งใจครับ
เซอร์ไพรส์เนาะ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้เนี่ยมันอาจจะตกหล่นเนาะเพราะเราอาจจะไม่ได้ย้อนดูแชท
อืม
ก็ทักท้วงได้เลยนะคะว่าทำไมสั่งสามถุงยังไม่ได้ก็ท้วงได้เลยนะเดี๋ยวหนูแถมให้เลยแน่นอน ครั้งหน้าแถมให้เป็นสองถุงไปเลยนะถ้าสั่งอีก
ไม่กลัวขาดทุนครับกลัวไม่มี พี เอฟ ซี มากกว่า
ใช่
แจ็คเอาไปแล้ว ทุกคน
ธรรมชาติเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะพี่พี่ จะแดดจะฝนจะลมก็ ไม่ไม่ไม่มีสัญญาณเตือนเนาะ เป็นไร ติดคอเหรอ กินน้ำก่อน กินอะไรไม่ดูเลย เอ้า
อ่า
เดี๋ยวไหม ติดคอเหรอ
เออ ทุกคนอยู่มามาก็ติดคอผมอะ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้เลยอะ
อืม กินไม่ระวังเลย
ไม่เคยเป็นเลยอะมันติดแบบหายใจไม่ออกอะมันติดตรงเนี้ยมันกลืนไม่ลงคายไม่ออกอะเราต้องอ้วกออกมา ขออภัยด้วยทุกคนนะขออภัยด้วยใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วย เป็นไรวะ
ตัวเองกินเคี้ยวไม่ละเอียดไงพี่แฝดเล็กปวดฟันอยู่ไง
ไม่ใช่ที่เราไม่ให้เจ้าป่าเจ้าเขา หรือเปล่า
พี่เล็ก
เออ
แมงมุม
เนาะ เป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าวะ ขอขมาขอขมา
เดี๋ยว หนูขอโทษจริงๆหนูลืมจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้หนูแบบ หนูพลาดจริงๆหนูลืมว่าหนูลืมให้เจ้าที่เจ้าทางกินพี่ๆหนูก่อนอื่นหนูขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยหนูว่าต้องต้องมีคนท้วงหนูอยู่แล้วแต่ว่า คนลืมพี่ๆหนูลืมจริงๆหนูขอโทษแต่ว่า เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าพี่พรุ่งนี้เราซื้อผลไม้มาขอเจ้าที่เจ้าทางไหมขอโทษเนาะ
ขอขมานะ อืม
อืม
ที่นี่ก็ได้จุดเดิมก็ได้
พรุ่งนี้ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกหนูเข้ามาขอโทษ เจ้าป่าเจ้าเขา
ใจหายมาเลยอะอยู่ๆมันก็ติดคอหายใจไม่ออกเลย มันติดหลอดลมติดคอแบบต้องแบบ ให้ออกตีหลังให้แล้วก็เอาออกมา มัน ก็คงจะเรื่องเรื่องที่เราไม่ได้ให้ของ
น่าจะมีส่วน
ท่านก่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ๆอันนี้พวกเราแค่เดานะว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้
ก็ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณของทุกคนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ตัวเองอ่ะเคี้ยวไม่ค่อยอันนี้อยู่แล้วไงเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดปวดฟันด้วยแล้วก็เป็นเส้นมาม่าไงอาจจะมีส่วนด้วยที่ว่าสะเพร่าไปเอง
อืมแต่มาม่ามันก็ อืม
อันนี้
ไปคลิปก่อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกเราขอปิดคลิปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเตรียมผลไม้แต่เช้าเนาะ
ไปคลิปก่อน เดี๋ยวกลับละ เดี๋ยวฝึกล้างท้องก่อนแล้วก็อืม
โอเคทุกคนต้องขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะที่ อาจทำให้ตกใจนิดนึงพี่ตนอ่อมตกใจหมดเลยคิดว่าพี่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันพี่ๆเก็บของกลับบ้านก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ